สวัสดีครับ สวัสดี
ครับเนี่ย
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาดูอีกเชือกหนึ่งนะฮะที่งาสวยมากนะครับ ชื่อว่าพลายทองเงิน สวัสดีครับ คุณน้าเหลิม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้าเหลิมนี่ก็เป็นพี่ชายของพี่แฟนพี่เล็ก
เออ
ชื่อชื่ออะไรนะแฟนพี่เล็กชื่อพี่โสภาวะ
โซฟา
ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อพานั่นแหละ
ชื่อพาอ๋อ
แต่พวกเราจะเรียกนางนาง
นางอ๋อก็เรียกน้องนะครับ ไม่ใช่คนอื่นไกลนะครับ ผมอะรู้จักหน้าเกือบทุกคนนะครับแต่บางทีไม่ค่อยรู้จักชื่อ <laughs> นี่พลายทองเงินอายุกี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบสองปีครับ
ยี่สิบสองปี นี่ไม่ใช่ใกล้จะตกมันบ่ดูขมับเปิดแล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วมัน
ใกล้แล้ววะ
มันตกตกช่วงตุลา
อ๋อยี่
ทุกปีจะตกตุลา
จะเป็นช้างเชือกหนึ่งที่งาใหญ่แล้วงาสวยมากนะครับ
เขาไม่เล่นงาด้วยไม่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 เคยใส่ปอกนะ
เขา คือเขาไม่เขาไม่เขาถนอมงาตัวเอง เขาจะไม่เล่นให้งาสึกหรอหรือว่าเสียหายนะครับ ตกมันก็เข้าได้
ก็ได้
เข้าได้ครับ เฉพาะเฉพาะเจ้าของนะครับ
เจ้าของแต่คนอื่น
คนอื่นไม่ได้นะครับ
ควานเขาได้
ควานเข้าได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมนี้ปึ๊บ
เดินไปเดินไปเดินไปซ้ายไปซ้ายเดินไป
อ่ะ โอ้โหดูงาเหมือนพี่ป๋องเลยนะ
บนสูงบน
งานี่
บน
นี่
บนสูงบน
งาเหมือนพี่ป๋องนะครับ
บนสูงบน
ยี่สิบสองปี อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วครับ
อยู่ตั้งแต่เล็กๆนะครับ
เล็กๆ
เล็กเลย
อืมไม่ดื้อเลย
ไม่เคยไม่ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
มันรักควาน
รักควาน ช้างนี่รักควาน
แต่เล็กร้องควานออกไปไม่ได้ติด
อ๋อ เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
เลี้ยงมาแต่เล็กนั่นแหละครับ
ประมาณได้ไหม
ประมาณแปดปี
แปดปี
เลี้ยง
ยี่สิบสอง ก็ลบไปแปด ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย แปด สิบสี่ปี ประมาณเอาเนาะ อาจจะตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อน อุ้ย ไม่ใช่ที่ตกมันแล้วบอ
ใกล้แล้ว
พี่เหลิม
ใกล้เลย
นะครับ นี่
แต่ว่ามัดมัดไม่กล้ามัดในร่มมันไม่ออกตัวมัดในในนี่มันออก
อ๋อ ดูขมับเริ่มบวม อืม
รูมันเริ่มเปิดแล้วนั่น
เนาะ
มันจะออกตุลาเนี่ยมันมันไปถึงตุลามันจะออกถ้าหยุดฝนมันออกแหละ
อ๋อ ถ้าฝนหยุดตกออก
ออกมันจะเริ่มจะออกแล้วแหละดูตรงนี้มันรัดแล้วนี่
อืม
ตรงตรงตรงนมมันรัดเดินไปเดินไป
ตรง ตรงหน้าอกนะคือลักษณะของช้างแต่ละเชือกไม่เหมือนกัน
เดินไป เดินไป นี่มันมันเออนั่นนั่นมันมันจะเป็นเยินเยินน่ะ
อ๋อ
เดินมา
แต่คือเจ้าของเขาเข้าได้สบายนะ
เดินเอา
ถึงจะตกมันเขาก็เข้าได้นะครับ
เอา จะถ้าถ้าตัวผู้เราจะสังเกตตรงนี้
กับลูกหลาน อืม
นี่มันมันจะหย่อนนะเนื้อมันจะหย่อนเบ้เนาะ อือ
โอ้โหโชว์ ตรงนี้ตรงนี้ก็คือ
มันจะหย่อน
มันจะหย่อน
เออ
มันมันรัดตัว
เออมันรัดมันรัด
มันรัดก็คือเขาจะตกมัน
ตรงมัน
นะครับ
มันจะรู้เลยเห็นไหมมัน
แล้ว อืมแล้วสังเกตสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรานอนฟังกลางคืนเขาจะทำไงนะ
มันเริ่มแล้ว จาม
เขาจะจามจามประมาณไหน
จาม ทุ่มสองทุ่มอ่ะก่อนเขาจะนอน
ก่อนเขาจะนอนเขาจะจามจามยังไง
กระเป๋าเป่าอันนี้แหละ
เป่า แบบเป่าลมแบบ
เป่าลมแล้วเขาร้องด้วย
แล้ว
ถ้าถ้าถ้าเขาจะตกจริงมันจะร้องตอนกลางคืน
จะอ๋อ
ทุ่มสองทุ่มก่อนเขาจะนอนนี่มันจะร้อง
ถ้าจามเสร็จแล้วหลังจากนั้นประมาณประมาณกี่วันถึงตก
มันก็บางทีกับวันสองวันออกแล้ว
วันสองวันอ๋อแต่ว่าเขา
แต่ตัวนี้มันยังฝนอากาศมันมันฝนแล้วมันไม่ออก
ไม่ออก
แต่ปกติทุกปีมันน่าจะออกแล้ว
ก็
มันก็ไม่ผอมนะช้างมันเป็นช้างหนังบาง
เป็นช้างหนังบางเนาะเราจะไปเทียบเปรียบเทียบกับช้าง ที่อ้วนตุตะไม่ได้นะเอก
ได้ถ้าถ้าแบบตัวนั้นน่ะเออ
ครับอืม
ถ้าแบบอีกตัวหนึ่งตัวนั้นมันจะ นั่น
ออมสิน
ออมสิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราถ่ายออมสินนี่วันนี้ก็เอาความรู้ของ พลายทองเงิน นะครับ มาฝากก่อน แต่ผมชอบนะเป็นช้างที่ค้ำคูณต่อเจ้าของแล้วก็ คือลูกเมียเขาเลี้ยงได้อะแล้วเขา เขาก็เรียบร้อยนะเขาเป็นช้างที่ ถ้าเราไปเปรียบเทียบช้างตัวผู้กับเชือกอื่นเขาจะเป็นช้างที่เรียบร้อยมากนะ แล้วก็
เขารักควานรัก
ละควาน
ตั้งแต่ลูกชายเล็กๆอยู่เล็กๆตอนนั้นไม่เคยทำ
ไม่เคยไม่เคยไล่ไม่เคยอะไรเลย
ไม่เคย มันจะถ้ามันจะถ้ามันมันจะเอางางัดออกมันจะไปทำคนอื่นมันไม่ทำควาน
อ๋อ
ไม่ทำเจ้าของ มันจะเอางามัน
ครับอันนี้อันนี้
อันนี้ออก ปัดออก
พี่เหลิมของเราเนี่ยพูดตรงๆเลยนะว่า
อืม
ลักษณะนิสัยก็คือเราไม่ได้ ก็นิสัยตรงๆอะเนาะช้าง
อืมเออ
นะครับไม่ใช่บอกว่า
อืม
มันไม่ดีแล้วบอกว่าดีนะก็คืออาจจะทำให้
อืม
เอฟ ซี หรือว่าคนที่เข้ามาชมเนี่ยจะได้เข้าใจเนาะ
อืม อืม
ว่าอุปนิสัยของช้างแล้วก็จะได้ระวังกัน
ระวัง
นะครับ ไม่ไปหยอกล้อเกินกว่าเหตุ
ไม่
ไม่ไปแกล้งช้างนะครับเพราะช้างเป็นสัตว์ที่ตัวโตนะครับเวลาเขาโกรธหรือว่าเขา เครียดขึ้นมานะครับก็อาจจะเกิดอันตรายต่อ ทุกคนได้นะครับเราก็ช่วยกันระวังไปไปเล่นกับช้างยังไงก็ยังไงก็ได้ขอให้ ขอให้น่ารักอ่ะขอให้ได้ภาพที่สวยขอให้ เป็นโมเมนต์ที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าไปเล่นแล้วช้างจะไล่เอาอะไรประมาณนี้นะครับ นี่โยกเหมือนพี่ป๋องอีก
โยกเหมือนกัน
อืมโยกเหมือนกันถ้าดูไกลๆนี่ เหมือนพี่ป๋องนะ แบบ ไม่ได้เหมือนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าลักษณะที่ที่อยู่แถวเนี้ย
อืม
มันมีตัวเนี้ยน่าจะเหมือนที่สุดแล้วนะแต่ว่าเพียงว่าความสูง
เหมือนที่สุด อืม
ความสูงไม่ใช่เนาะพี่เหลิมเนาะ
ไม่ใช่ ตัวนี้อายุมันน้อยกว่า
อายุน้อยกว่านะครับก็
แต่ว่าตัวนี้มันจะจะไม่ใหญ่เท่าเหมือนพี่ปองหรอกเพราะช่วงช่วงขาเขาสั้น
อ๋อ
มันจะพ่อพันธุ์เดียวกันน่าจะแม่ละคนละคนละแม่นะ
อืม
ใช่ไหม ตัวนี้ขามันเล็ก
ดู ขามันเล็ก ไม่เป็นไรคนช้างเรามันสวยคนละแบบ
มันคนละแบบ
เราอย่าไปเปรียบเทียบว่าช้างทุกตัว
แต่มันจะใหญ่กว่านี้อยู่มั้งแต่ใหญ่ยังไม่ใหญ่
จะสวยเหมือนกันทุกตัว
แต่มันตกมันยังไม่ออก ข้างล่างนั่นแหละมันออกแต่กระมับมันยังไม่รู้
อ๋อ ตกมันไหลแต่ขมับแต่ยังไม่ไหลที่อวัยวะเพศนะครับ
เออ ยังยัง ยังไม่ออกเลย
ยังไม่ออก อืม
ตกก็ไม่เกินเดือนหนึ่งหาย
ตกไม่เคยไม่เกินเดือน
ไม่เดือนบางทีก็เดือนสิบวันอย่างนั้นแหละ
โยกยังรอนะฮะ
ใกล้แล้วแหละดูกระมับมันนี่หมดเลย ดูกระมับตรงนี้แก้มมันเต็มแล้วเกือบจะออกแล้ว
โอเค โอเคท่านผู้ชมก็ชอบ
นี่นี่ นี่ก็กลัวไม่รอดูมันจะได้แห่บุญกฐินไหม
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาต่อรองกันก่อน
อืม
บุญกฐินน่ะถ้าถ้าพี่เหลิมไม่ได้แห่นะ
อืม อืม
เอกสิทธิ์ก็ยังว่างนะ
เออได้ได้ได้
ถ้าเอกสิทธิ์เอกสิทธิ์ก็ยังว่างนะรับรับจบนะรับจบนะโอเค
อืม เออได้ หกงานแล้วนะเนี่ยตุลาเนี่ย
<laughs> เน่หกงานนะแปลแปลแปลว่าจะให้งานพี่เอกสิทธิ์ทั้งหกงาน
เฉพาะตัวนี้ เออ รอดูก่อนรอดู
เดี๋ยววันที่เท่าไหร่บ้างวันที่เท่าไหร่บ้างจะจดเนี่ยจะจดนะ
เดี๋ยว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 ยังไม่บอกเลย
<laughs> โอเค
รอดูก่อน
วันนี้ก็พามาเยี่ยมพลายทองเงิน
สวัสดีครับแล้วรูปรอเลย
ชื่อชื่อเต็มชื่อจริงๆเลยพลายทองเงิน
ทองเงินชื่อแต่เล็กเลย
แต่เล็กเลย
เขาเรียกเอง
อ๋อโอเค
ก็ชอบแต่ก่อนเลี้ยงแต่ก่อนเลี้ยงตัวใหญ่พลายทองดี
ตรงนี้
แต่ขายไปขายไปสุราษฎร์
อ๋อก็เลย
อืม
ผูกพันผูกพันคำว่าทองทองก็เลย
อืม ทองเลยแต่ว่าตัวนี้มันก็ได้ทองเลยชื่อเขาเรียกเองเขา
ได้มาใหม่ อ๋อ
สมัยแต่ก่อนโบราณเขาจะ เขาแต่งชื่อให้ไงเขาจะ
โอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งฮะเป็นกำลังใจให้ควานแสบนะครับในช่องควานแสบ Channel ด้วยแล้วก็ ถ้าอยากมารู้จักกับพี่เหลิมนะครับอยู่ตรงข้ามบ้านพลายเอกสิทธิ์เลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ